ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิง เอฟ ซี อีหลาเฮานะครับ ทุกคนนะครับ เป็นจังไดครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นไป งานกฐินของ รัฐมนตรีนะครับ คุณพ่อสุทินเนาะครับ ท่านสุทินคลังแสงเนาะคืนนี้โอ้ ผมมัก มักอีหลาร้องเมื่อคืนโอ้ยมักคังจูเทียกับมักอยู่เด้แต่ว่าเมื่อคืนนี่ร้องม่วนอีหลี เด้งดึงสุดยอดอีหลีวะ ว่าจะเต้นใส่บ่ได้เมื่อคืนนี่ผม อืม ม่วนครับม่วน สุดยอด entertain กันได้การคือกันครับเนี่ย อีหลาเฮาโอ้กำลังเก่งครับกำลังเก่งสนับสนุนต่อไปครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงเนาะ ลูกสาว แห่งชาติเนาะ ทั่วโลก มีแต่คนฮักคนหอมครับผม ผมสิเล่าเรื่องความฝันให้ฟังเด้อ ผมบ่ทันได้เจอกับ แม่หน่อยกับพ่อเอกจักเที่ยเพราะเพิ่นมาพักอยู่ร่มเกล้าสองเที่ยแต่ผมก็บ่เจอเพราะผมไปงาน ก็เลยบ่เจอกันเพิ่นมาพักอยู่นี่ อยู่ไอ้ร่มเกล้าเนาะ ซอยสิบเก้าทับสี่นี่ละ เลื่อนกลางน้ำเนี่ย ผมจะบอกเรื่องความฝันให้เพิ่นฟังผมก็ได้บ่ได้พ้อเพิ่นจักเที่ย บ่ว่าเพิ่งฝันได้ฝันตั้งแต่น้องทันได้ดังพู้นน่ะ ผมฝันนั่นน่ะ ฝันเกี่ยวกับแม่นั่นล่ะแม่ฮันนี่นั่นล่ะ อืม เพิ่นบอกผม พอดีผมเปิดไปเห็นรูปเนาะรูปแม่ฮันนี่เนาะ สมัยตะกี้มันก็ดังเด้ อืม อันนี้ความเชื่อเนาะครับเนาะ ผู้ใดเชื่อก็เชื่อผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังครับแต่ผมเชื่อเพราะว่าผมฝันเห็นเลย เลาบอกผมว่าจั่งใดรู้บ่แม่ฮันนี่ เลาบอกผมว่า อยากรู้เรื่องหยัง ผมถามว่าแม่ฮันนี่ อืม รู้บ่ว่าเลขจะออกตัวใด เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่รู้ คันอยากรู้นั่น ให้ไปถามอุ๋งอิ๋งว่าซั่นว่า เพราะอุ๋งอิ๋งคือผู้ใดรู้บ่ อุ๋งอิ๋งคือตัวแทนเลาเลาว่าผมฟังจนขนลุกเนาะ จนสะเดิดขึ้นน่ะ ว่าสิเว้าเพิ่นฟังแต่โดนแล้วเพิ่น มันบ่ได้พ้อเพิ่นจักเที่ย ผมก็เลยเว้าในนี่ล่ะในในคลิปนี้เลยนะครับให้ กระจ่างไปนะครับ ผมก็อยากพ้อเพิ่นเดี๋ยวผมอยากคุยให้เพิ่นฟังอยู่ <laughs> แต่ก็บ่พ้อเพิ่นเพิ่นมาพักอยู่ร่มเกล้าสองรอบแล้วผมก็บ่ได้ไป บ่เจอกันว่าไง แม่บ้านก็โทรบอกผมอยู่ว่า พอดี อีหลาจะมาพักอยู่นี่เอ้าลืมบัดนี้พี่เจี๊ยบน่ะ เพราะว่าพี่เจี๊ยบกับผมรู้จักกัน ผมก็เลยโอ้ยตายพลาดจั่งใดไปงานพอดีแบบมีงานด่วนก็เลยบ่ได้อยู่บ้านมื้อนั้น น้องก็สิไปประมาณบ่ายบ่บ่ายใดบ่รู้คือกัน ผมออกไปแต่เช้าแล้วเลยบ่ได้พ้อกันจักเที่ย บ่มีหยังดอก สิเอามาลัยไปให้อีหล่านี่ล่ะ อืม เพราะว่าผมพยายามสิบอกว่า ให้ผมได้อ่า ตั้งค่า ในเอ่อ YouTube ก่อน ผมจั่งสิเฮ็ดมาลัยให้อีหล่าซั้นเดะ แต่ว่าเรื่องไอ้ไอ้มาลัยต่างหากนี่คือคือคือเรื่องแต่โดนแล้วล่ะ อ่า แต่ว่าบ่พ้อกันจักเที่ย ครับ ก็ฝากเนาะครับเนาะฝากช่องติดตาม ครับ ช่องMANA channel ครับผม เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับผม เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมกับ พ่อยุทธนี่ เพิ่นเป็นอ้ายผมอยู่ อืม กับพี่คำมอดนี่เนาะอ้ายผม ผมเบิ่งเลาตั้งแต่น้อยพู้นเดะ ตั้งแต่ เลาก็กับผมก็สิบ่ต่างกันดอกเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ผมเบิ่งตั้งแต่ก่อนพ่อแหลมสิมาอยู่สาวน้อยพู้นเดะ เออ ผมติดตามสาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลำเพลินนี่มันเนาะ อ่า ก็เลยรู้จัก คำว่าลำเพลินครับ อ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับเออกับช่องMANA channel เอฟ ซี อีหลาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ